วัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ หก นะคะ จะมานำเสนอเรื่องสิ่งแวดล้อมดีชีวีมีสุขค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุนันทาเนตรอุดรเลขที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุลีพร ล่าลูเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิดา หัตถะเลขที่ยี่สิบสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรธิดาวัฒนสุขเลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีครับผมนายกุลพัฒน์ ยอดไทยสงฆ์เลขที่หนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมนายธราเทพศรีโคตรเลขที่แปดครับ
ค่ะ ความหมายสิ่งแวดล้อมดีชีวีมีสุขนะคะ ความหมายของสิ่งแวดล้อมดีชีวีมีสุขนะคะ หมายถึงการที่เรามีสภาพแวดล้อมรอบตัวที่สะอาดนะคะ ปลอดภัยและอุดมสมบูรณ์ เช่น อากาศบริสุทธิ์ น้ำสะอาดนะคะ ป่าไม้เขียวขจี ไม่มีมลพิษหรือขยะแห้งแล้งนะคะ หรือขยะล้นเมืองค่ะ สิ่งเหล่านี้ส่งผลโดยตรงต่อชีวิตของเราค่ะ ความหมายย่อยนะคะ หนึ่ง ด้านสุขภาพ อากาศที่สะอาดทำให้หายใจสะดวก ลดความเสี่ยงโรคระบบทางเดินหายใจค่ะ น้ำสะอาดช่วยป้องกันโรคติดต่อและทำให้การดำรงชีวิตมีคุณภาพค่ะ สองนะคะ ด้านจิตใจและความสุขค่ะ ธรรมชาติที่ร่มรื่นช่วยให้จิตใจของเราเนี่ยสงบได้ด้วยนะคะ ช่วยลดความเครียด สังคมที่สะอาดและน่าอยู่ทำให้คนอยากออกมาใช้ชีวิตร่วมกันค่ะ สามนะคะ ด้านเศรษฐกิจและสังคมค่ะ สิ่งแวดล้อมดีดึงดูดการท่องเที่ยวและการลงทุนด้วยนะคะ ชุมชนมีความสามัคคีจากการร่วมกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ สี่ ด้านธรรมชาติและความยั่งยืน ระบบนิเวศที่สมดุลทำให้สัตว์และพืชเจริญเติบโตค่ะ และช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วยนะคะ และผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ ดังนั้นคำว่าสิ่งแวดล้อมดีชีวีมีสุขนะคะ ก็คือเมื่อสิ่งแวดล้อมดีมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทุกชนิดก็จะมีความสุขค่ะ สุขกายสบายใจและมีชีวิตที่ยั่งยืนนั่นเองค่ะ
ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะครับ มีชีวิต
เดี๋ยวเราเราไม่
ไม่
มึงต้องอ่านตามกู
เอาเลยเอาเลย
เอออ่าน
เอาเลย
ทีวีหรือชีวิต
ครับ
อ่านไม่ก่อน
ความสำคัญ
เอาเลย
ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมดีชีวีมีความสุขนะครับ
เรียง
ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะครับ ต่อการดำรงชีวิต สิ่งแวดล้อมคือแหล่งอาหารน้ำและอากาศที่จำเป็นต่อมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทุกชนิดครับ และให้ที่อยู่อาศัยและทรัพยากรธรรมชาติสำหรับการดำรงชีพ ต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตครับ สิ่งแวดล้อมที่สะอาดช่วยลดการเกิดโรค และอากาศบริสุทธิ์และน้ำสะอาดทำให้สุขภาพกายและใจแข็งแรง
ค่ะ
ต่อสังคมและเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมที่ดีสนับสนุนการเกษตร การประมงและการท่องเที่ยวนะครับ และลดค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลจากโรคที่เกิดจากมลพิษนะครับ ต่อธรรมชาติและความยั่งยืน รักษาความสมดุลของระบบนิเวศและช่วยคงความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อให้สิ่งมีชีวิตอยู่ร่วมกันได้นะครับ ต่อจิตใจและวัฒนธรรม วัฒนธรรมสวยงามช่วยให้จิตใจสงบผ่อนคลาย สิ่งแวดล้อมเป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมท้องถิ่นครับ และสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญเพราะเป็นทั้งแหล่งทรัพยากรพื้นฐานของสุขภาพเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิต อีกทั้งยังเป็นรากฐานของความสุขและความยั่งยืนของโลก
ค่ะ สถานการณ์สิ่งแวดล้อมในปัจจุบันนะคะ สถานการณ์สิ่งแวดล้อมในปัจจุบันนะคะ มลพิษทางอากาศนะคะ ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จากการคมนาคมนะคะ โรงงานอุตสาหกรรม และการเผาในที่โล่งนะคะ ก๊าซก๊าซพิษ เช่น คาร์บอนมอนอกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะ และไนโตรเจนออกไซด์ส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจค่ะ มลพิษทางน้ำนะคะค่ะ การทิ้งของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมและครัวเรือนนะคะ ลงสู่แม่น้ำลำคลองค่ะ สารเคมีและยาฆ่าแมลงนะคะทำให้น้ำปนเปื้อนส่งผลต่อสุขภาพคนและสิ่งมีชีวิตในน้ำค่ะ มลพิษทางดินนะคะ ขยะที่เพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ โดยเฉพาะพลาสติกและขยะอันตรายค่ะ การใช้สารเคมีทางการเกษตรนะคะ มากเกินไปทำให้ดินเสื่อมคุณภาพค่ะ การตัดไม้ทำลายป่านะคะ และการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ ป่าถูกป่าถูกบุกรุกเพื่อการเกษตรและการสร้างที่อยู่อาศัย สัตว์ป่าหลายชนิดใกล้สูญพันธุ์เพราะถิ่นที่อยู่อาศัยถูกทำลายค่ะ ภาวะโลกร้อนนะคะ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้นค่ะ เกิดภัยธรรมชาติบ่อยและรุนแรงขึ้น เช่น น้ำท่วม ภัยแล้ง ไฟป่าพา รู้ค่ะ
ผลกระ ผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม ผลกระทบผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมต่อสุขภาพมนุษย์ มลพิษทางอากาศจะส่งผลให้ โรคระบบทางเดินหายใจ เช่น หอบหืด ปอดอักเสบ มลพิษทางน้ำ โรคท้องร่วง โรคติดต่อทางน้ำ มลพิษทางดิน สารเคมีปนเปื้อนอาหารส่งผลต่อระบบประสาท ระบบสืบพันธุ์ ความเครียดและภาวะซึมเศร้า เนื่องจากสภาพแวดล้อมไม่เอื้อต่อการพักผ่อน ต่อเศรษฐกิจและการใช้ชีวิต ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพเพิ่มขึ้น เนื่องจาก โรคจากมลพิษ การเกษตรเสียหาย ข้าวปลาอาหารไม่เพียงพอ การท่องเที่ยวลดลงเพราะพื้นที่ธรรมชาติสวยงามถูกทำลาย ต่อสังคมและคุณภาพชีวิต คุณภาพชีวิตลดลง ชุมชนไม่สะอาดรกร้าง เกิดความเหลื่อมล้ำด้านสุขภาพและทรัพยากร ความขัดแย้งเรื่องน้ำและอาหารเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ต่อธรรมชาติและระบบนิเวศ การสูญเสียป่าไม้และพื้นที่สีเขียว การคงตัวของระบบนิเวศลดลง สัตว์และพืชหลายชนิดสูญพันธุ์ ภัยธรรมชาติเกิดขึ้น บ่อย เช่น น้ำท่วม ไฟป่า พายุแรง ต่อสภาพอากาศโลก ภาวะโลกร้อนเพิ่มขึ้น อุณหภูมิโลกสูงขึ้น น้ำแข็งละลาย ระดับน้ำทะเลสูง ความแปรปรวนของฝนและภัยแล้งมากขึ้น ทำให้เกษตรกรรมยากต่อการวางแผน
ค่ะ
ต่อไปจะเป็นหัวข้อสิ่งแวดล้อมมีผลต่อชีวิตอย่างไร สิ่งแวดล้อมมีผลต่อชีวิต เช่น สุขภาพกายและจิตใจ อากาศบริสุทธิ์หายใจสะดวก ลด ลดโรคทางเดินหายใจ เช่น หอบหืด ปอดอักเสบ น้ำสะอาด ป้องกันโรคจากน้ำ เช่น ท้องร่วง โรคติดต่อ พื้นที่สีเขียว และธรรมชาติ จะช่วยให้จิตใจสงบและลดความเครียด เพิ่มความสุข ต่อคุณภาพชีวิตและความสุข ชุมชนสะอาดและร่มรื่น ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันสะดวกสบายขึ้น การได้สัมผัสธรรมชาติ เพิ่มความคิดสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจ ลดเสียงรบกวนและมลพิษ ทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ต่อเศรษฐกิจและสังคม สนับสนับสนุนการเกษตรกรรมและการประมง ผลิตอาหารดีขึ้น ดึงดูดการท่องเที่ยวและการลงทุน เศรษฐกิจเติบโต ลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพและโรคที่เกิดจากมลพิษ ต่อธรรมชาติและความยั่งยืน ระบบนิเวศสมดุล สัตว์และพืชมีที่อยู่อาศัย ความหลากหลายทางชีวภาพคงอยู่ ทำให้โลกยั่งยืนขึ้น ลดภาวะโลกร้อน และภัยธรรมชาติรุนแรง
แนวทางการดูแลรักษาและสิ่งแวดล้อมนะคะ
ต่อคุณภาพชีวิตและความสุข ชุมชนสะอาดและร่มรื่น ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันสะดวกสบายขึ้น การได้สัมผัสธรรมชาติ เพิ่มความคิดสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจ ลดเสียงรบกวนและมลพิษ ทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ต่อเศรษฐกิจและสังคม สนับสนับสนุนการเกษตรกรรมและการประมง ผลิตอาหารดีขึ้น ดึงดูดการท่องเที่ยวและการลงทุน เศรษฐกิจเติบโต ลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพและโรคที่เกิดจากมลพิษ ต่อธรรมชาติและความยั่งยืน ระบบนิเวศสมดุล สัตว์และพืชมีที่อยู่อาศัย ความหลากหลายทางชีวภาพคงอยู่ ทำให้โลกยั่งยืนขึ้น ลดภาวะโลกร้อน และภัยธรรมชาติรุนแรง
แนวทางการดูแลรักษาและสิ่งแวดล้อมนะคะ ลดใช้ซ้ำรีไซเคิล ลด reduce ใช้ทรัพยากรให้น้อยลง เช่น ลดการใช้พลาสติก ใช้พลังงานอย่างประหยัด ใช้ซ้ำ reuse นำสิ่งของกลับมาใช้ใหม่ เช่น ขวดแก้ว กล่องอาหาร รีไซเคิล แยกแยะเพื่อแปรรูปเป็นสิ่งใหม่ เช่น พลาสติก กระดาษ และโลหะค่ะ ประหยัดและใช้พลังพลังงานทดแทน ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ปิดไฟเมื่อไม่ได้ใช้งาน ใช้หลอด แอล อี ดี แทนค่ะ ใช้พลังงานทดแทน เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม และพลังงานน้ำ ลดการใช้ยานพาหนะส่วนตัว เดินทางด้วยจักรยาน รถเมล์ รถไฟค่ะ เพิ่มพื้นที่สี พื้นที่สีเขียวและปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้รอบบ้าน โรงเรียน และชุมชน ร่วมกิจกรรมปลูกป่าและฟื้นฟูพื้นที่ธรรมชาติ ต้นไม้ช่วยกรองฝุ่นละออง ปรับอุณหภูมิ และเพิ่มออกซิเจน สนับสนุนสินค้าและบริการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เลือกสินค้าที่ลดการใช้พลาสติก ใช้บรรจุภัณฑ์ย่อยสลายได้ เลือกอาหารจากเกษตรอินทรีย์ ใช้บริการที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม เช่น ร้านค้าที่มีระบบลดขยะค่ะ จัดการขยะอย่างถูกวิธี แยกขยะก่อนทิ้ง ขยะเปียก ขยะแห้ง และขยะอันตราย ส่งขยะรีไซเคิลไปยังศูนย์รับรีไซเคิล ลดการทิ้งขยะลงแม่น้ำ ลำคลอง หรือพื้นที่ธรรมชาติ สร้างจิตสำนึกและรณรงค์ให้ความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อม แก่คนรอบตัว รณรงค์ผ่านกิจกรรมสาธารณะหรือสื่อออนไลน์ สนับสนุนกฎหมายและนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ บทบาทของเยาวชนและคนรุ่นใหม่ในการดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะ หนึ่ง สร้างจิตสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ เรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมตั้งแต่โรงเรียนและครอบครัวค่ะ ปลูกฝังนิสัยรักธรรมชาติ เช่น ประหยัดพลังงาน ลดขยะ และรักษาความสะอาดค่ะ สอง รณรงค์และเผยแพร่ความรู้ผ่านสื่อ ใช้สื่อออนไลน์ โซเชียลมีเดีย แคมเปญ และกิจกรรมเพื่อสร้างความตระหนักค่ะ แบ่งปันข้อมูลความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและการแก้ไขปัญหาค่ะ สาม เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม ปลูกป่าพื้นปลูกพื้นที่สีเขียวนะคะ ฟื้นฟูพื้นที่สีเขียว เก็บขยะตามชายหาดแม่น้ำหรือชุมชนนะคะ ทำกิจกรรมลดใช้พลาสติกและพลังงานค่ะ
ค่ะ
สี่นะคะ เป็นผู้นำและแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างนะคะ ชักชวนเพื่อนครอบครัวและชุมชนร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตนะคะ แบบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ห้านะคะ สนับสนุนนโยบายและกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อม มีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็นต่อโครงการหรือกฎหมายสิ่งแวดล้อมค่ะ สนับสนุนกิจกรรมของภาครัฐและองค์กรที่ส่งเสริมความยั่งยืนค่ะ เยาวชนและคนรุ่นใหม่เป็นพลังสำคัญ <coughs> ในการสร้างการเปลี่ยนแปลง หากทุกคนร่วมมือเรียนรู้และลงมือทำนะคะ จะช่วยให้สิ่งแวดล้อมของเราดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ สร้างชีวิตที่ยั่งยืนและส่งต่อโลกที่น่าอยู่ให้คนรุ่นต่อไปได้ด้วยค่ะ
เลิศมากๆเลยล่ะค่ะ
สื่อประชาสัมพันธ์โครงการบ้านสะอาด อนามัยดี ชีวีสมบูรณ์ ตอนที่หนึ่ง มาทำความสะอาดบ้านกันเถอะ ณ บ้านของเด็กชายเปียก ซึ่งเป็นเพื่อนกับเด็กชายสะอาด สวัสดีเปียก ทำอะไรอยู่ วันนี้เรามาขอเที่ยวบ้านนายนะ
อ้าว สะอาด เข้ามาในบ้านเลย
เด็กชายสะอาดเดินเข้ามาในบ้าน เจอกับแมลงสาบสามตัว ตกใจร้องตะโกนดังลั่น เปียกเปียก บ้านนายมีแมลงสาบด้วย คุณครูเคยบอกว่าถ้าเจอแมลงสาบในบ้าน แสดงว่าบ้านนั้นสกปรกแล้วนะ แถมแมลงสาบอาจจะทำให้เกิดโรคด้วย เช่นอาหารที่เรากิน ถ้าไม่มีการปิดฝาครอบอย่างมิดชิด เวลาที่แมลงสาบมากิน หรือเดินผ่านอาหารก็จะสำรอกหรือไม่ก็ถ่ายลงบนอาหารนั้นด้วยพอเรากินอาหารเข้าไปจะได้รับเชื้อโรคและเจ็บป่วยได้นะ
แล้วเราต้องทำยังไงล่ะ สะอาด
เราก็ต้องจัดบ้านให้สะอาด เป็นระเบียบ เช่นบริเวณบ้านต้องรักษาความสะอาด ตัวบ้านอยู่ในสภาพดี มั่นคงแข็งแรง ภายในบ้านมีการเก็บของให้เป็นระเบียบ ไม่รกรุงรัง และระบายอากาศให้ดี มีแสงสว่างเพียงพอ ห้องน้ำห้องส้วมต้องสะอาด ไม่ให้มีกลิ่นเหม็นห้องนอนก็ต้องสะอาดเป็นระเบียบ มีอากาศถ่ายเทดี และที่นอนหมอนต้องนำไปตากแดดสม่ำเสมอ ส่วนห้องครัวบริเวณที่ใช้ปรุงประกอบอาหาร ก็ให้แยกเป็นสัดส่วน จัดให้สะอาดเรียบร้อย และต้องระบายอากาศได้ดีนะ เพียงเท่านี้บ้านเราก็จะสะอาดน่าอยู่ และทุกคนในบ้านก็จะมีสุขภาพที่ดีด้วยละ
ขอบคุณมากนะสะอาด ต่อไปเราจะจัดบ้านให้สะอาดเรียบร้อย จะได้ไม่มีแมลงสาบมารบกวน และไม่ป่วยด้วยล่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุภชิน ชาปัญญา เลขที่ สิบสอง ชั้นม หกทับสี่ สรุปนะครับ หนึ่ง สิ่งแวดล้อมที่ดีเริ่มจากตัวเรา การดูแลสิ่งแวดล้อมต้องเริ่มจากพฤติกรรมของแต่ละบุคคล ตัวอย่างเช่น ประหยัดไฟ ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า แยกขยะ และลดการใช้พลาสติก การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แม้เป็นเรื่องเล็กๆ ก็มีผลสะสมใหญ่ต้องต่อสิ่งแวดล้อม สอง ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกัน การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นแต่เป็นความร่วมมือของทุกคน ครอบครัว โรงเรียน ชุมชน ภาครัฐ และภาคเอกชนต้องร่วมมือกัน ตัวอย่าง รณรงค์กิจกรรมปลูกป่า จัดการขยะ ลดมลพิษ และสนับสนุนนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม สาม ทำอย่างต่อเนื่อง เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน การดูแลสิ่งแวดล้อมต้องต่อเนื่อง ไม่ใช่ทำเพียงครั้งคราว การทำอย่างสม่ำเสมอช่วยให้ทรัพยากรธรรมชาติคงอยู่และสร้างโลกที่น่าอยู่สำหรับคนรุ่นต่อไป ตัวอย่างเช่น ปลูกต้นไม้ทุกที่ทุกปี แบก
Sorry sorry I am ไม่รู้เรื่อง
ชนะทุกวันใช้พลังงานอย่างประหยัดอย่างต่อเนื่อง การสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีเริ่มจากตัวเรา ร่วมมือกันทุกภาคส่วน และทำอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้โลกสะอาดปลอดภัยและยั่งยืน ทำให้มนุษย์และสิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีชีวิตที่มีคุณภาพ และมีความสุข
ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ